สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสำหรับมื้อรีวิวของเนาะข่อยกะไปซื้อของวันเสาร์วันอาทิตย์กะบ่ค่อยได้ของพี่น้องบ่ค่อยได้ของมาขายน่ะนะหมายถึงว่าของที่ข่อยไปเลือกซื้อนี่มันสิ <coughs> เป็นของพิเศษนะพี่น้อง <laughs> เป็นของพิเศษในที่นี้หมายถึงมันสิเป็นของพวกออกแอนติกแอนติกแหน่จักหน่อย อาจสิมีราคาแหน่จังซี้เนาะ เฮาซื้อมาปอนด์หนึ่ง 50 พี เฮาอาจจะได้ไปขายเป็น 10 ปอนด์ 5 ปอนด์หยังจังซี้นะพี่น้อง ส่วนมากมันก็จะมีแต่พวกเสื้อผ้า มีพวกไอ้อิหยังล่ะ เขาเอิ้นว่าอันพวกเซรามิกอิหยังต่างๆนี่เยอะแยะอยู่พี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่ได้หาของแบบนั้นมาขาย ข้อยก็เลยบ่ได้ของเลยนะพี่น้อง ข้อยไปย่างสองตลาด ข้อยได้หยังบ่ ข้อยก็ได้แต่เสื้อผ้ามานุ่ง <laughs> มันบ่มีอิหยังอะนะพี่น้อง บ่มีพวกหิน บ่มีพวกไอ้ตัวแอนติกจังซี้เนาะ ข้อยก็เลยไปอิหยังล่ะ เขาเอิ้นว่าอันแอนติกอะนะ งานแอนติกอะนะพี่น้อง เมื่อวานนี่วันจันทร์เนาะ บัดนี้อันข้อยก็ได้ของก็ค่อนข้างจะแพงเนาะ ค่าเข้าก็ประมาณ 10 ปอนด์ คนละ 10 ปอนด์ บัดนี้ก็บ่ได้ถ่ายตอนย่างปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าฟ้าวซื้อนะ ฟ้าวซื้อฟ้าวย่างซี้เนาะ คันเฮาไปช้าเฮาก็บ่ทันคนอื่นจังซี้นะพี่น้อง ข้อยก็เลยไอ้ฟ้าวย่างซื้อแบบเร็วๆเอาจังซี้เนาะ ข้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งหลาย แต่ว่าอาจสิลงวิดีโอถ่ายคลิปก็ได้เนาะพี่น้อง ที่ไปย่าง ข้อยรวมแล้วข้อยไอ้ไปถ่ายวิดีโออยู่ได้อยู่ 3 นาที ข้อย โอ้ย บ่ถึง 3 นาทีจ่อยนะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้ถ่ายย่างอะนะ ฟ้าวนะพี่น้อง วันฟ้าวแฮง เทิงหนาว เทิงหนาวเทิงฟ้าวเนาะ มาเบิ่งกันเลยเนาะว่าข้อยได้อิหยัง ส่วนมากราคานี่ข้อยก็สิบ่ได้ฮู้ปานใด เพราะว่าพ่อน้องเจสสิก้าลาวเป็นคนซื้อคนละหม่องกับข้อยเนาะ ข้อยซื้อของเบิด 80 ปอนด์เมื่อวาน ก็ได้กำไรบ่ ก็ได้กำไรอยู่ เอามารวมๆเบิ่งแล้ว พวกเงินพวกทองพวกหยังก็กำไรนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็แต่ว่ามื้อนี้ฮู้ราคาอยู่อันเดียวเนาะพี่น้อง ก็คือหิน ลาวก็ถามลาวอะนะ บ่ได้ไปถามทุกอัน เพราะว่าลาวมาเมื่อยๆ ไปถามจุกจิกเดี๋ยวลาวสิฮ้ายนะพี่น้อง ก็อยากให้ลาวพักผ่อนจังซี้เนาะ ลาวไอ้พ่อเจสสิก้าลาวก็เฮ็ดงานหนักจังซี้เนาะ ข้อยถามลาวว่าหินนี่ซื้อมาจักบาท ลาวว่าซื้อมา 100 หนึ่ง 100 ปอนด์เนาะพี่น้อง ก็ประมาณ 4,500 เนาะ ก็มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่เนาะ เป็นหิน ข้อยบ่ฮู้ดอกพี่น้องว่ามันชื่อจั่งใดเนาะ นี่เขาเขียนไว้อยู่ ฟอไรต์บ่หรือหยัง ฟอริส ฟอริส ฟอไรส์ อิหยังนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ทางเทิง ราคา 98 ปอนด์นะ แต่ว่าลาวซื้อมา 100 หนึ่ง แต่ว่ามันมีหลายหลายอันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหิน โอ้ หรือสิเก็บไว้ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้บ่ได้พี่น้อง เก็บไว้บ่ได้ มันแพง เดี๋ยวเอาไปขายเอาเงินนะเนาะพี่น้องเนาะ งามแฮงนะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง อุ้ย งามอีหลี อีเหลือ อีเหลือ อีหลี 98 ปอนด์ตัวนี้เนาะ ประเทือนนี่ก็เป็นหินคือกัน หินแบบเดียวกันน่ะล่ะพี่น้องบ่เป็น amethyst แต่ตัวนี้ เขาบ่ได้เขียนไว้เป็น amethyst นะพี่น้องมันมีชื่ออยู่เทิงๆมันนี่ นี่ชื่ออยู่เทิงๆมันพี่น้องอ่านเอาเด้อ มาไอ้สีมันคือกันกับ amethyst เด้พี่น้องสีคือกันแห้งนะเป็นแบบ สีคือกันนี่แต่ว่าอันนี้เป็น amethyst ข้อยก็สงสัยอยู่อ้าวมันคือบ่คือกัน มันคือเอิ้นบ่คือกันแต่ว่ามันคือกัน <laughs> ตัวนี้เขาเขียนว่า amethyst อยู่พี่น้องเบิ่ง amethyst เนาะนี่ ไอ้มันก็คือกันแต่ว่ามันบ่คือกันนะ <laughs> มันคือกันมันแต่ว่ามันบ่คือกันพี่น้อง เนาะแต่เป็นสามอันละเนี่ย ต่อมาก็เป็นหินตัวนี้หน่อยนี่บ่ฮู้ว่ามันหินอีหยังอะนะ แต่เขาเขียนไว้อยู่ดอกอ่านบ่เป็นพี่น้อง ตัวนี้15 ปอนด์เขาเขียนไว้15 ปอนด์ ตัวนี้ก็15 ปอนด์คือกันจะเป็นหินอีหยังบุ เนาะ ต่อมาก็เป็นหินพระ หินพระนี่เป็นหินเหลืองๆเด้อพี่น้อง หินพระ เป็นหินตัวนี้ข้อยสิเก็บไว้พี่น้อง เพราะว่าข้อยมักที่เขาแกะสลักเป็นหินเป็นพระเป็นรูปนั่นรูปนี้ข้อยสิมักกันนะพี่น้องต่อมาก็เป็น ปีเสียบ่เขาเอิ้นปีเสียหยกเนี่ยพี่น้องเป็นหยก นี่ละที่แล้วก็เป็นอีกอันนึงเป็น สีชมพูตัวนี้พี่น้องเป็นสีส้มๆสีชมพูอมส้มสี โอรสบ่เป็นสีโอรสอีหลีนะพี่น้องเป็นสีจังใดบอกบ่ถือออกแดงๆนะพี่น้อง บ่ นี่เบิ่ง ทางไหนล่ะทางหัวมัน ทางนี้ทางหัวมันพี่น้อง นี่ละ100พี่น้อง100บัดนี้กะ ต่อมาก็เป็นอันคนเป่าแต่พี่น้องคนเป่าแต่ นี่ก็เป็นไอ้ทองเหลือง ต่อมาก็เป็นไอ้มนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างรุดมนุษย์ต่างดาว เป็นเอเลี่ยนพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสวอลอฟสกี้พี่น้องเป็นสร้อยสวอลอฟสกี้ สร้อยสวอลอฟสกี้ เริ่มมาปาบ ต่อมาก็เป็นไอ้หัวไม้เฒ่าเนาะ5 ปอนด์ตัวนี้ ตัวนี้เป็นคนซื้อเขาซื้อหัวอันนี้เป็นไฟ เป็นไฟอันนี้ เป็นหิน อีหยังบุตัวนี้โบนาซีเมนต์ยกพี่น้อง เป็นควายตัวนี้ก็เป็นกล่อง กล่องใส่ของกระจุกกระจิกกระจิกกระจุก เออ พี่น้อง จะเข้ามาใส่หยังใส่ยาพิษบ่ ใส่ยาพิษ <laughs> ใส่ของอะไรพี่น้องกระจกกระจิกเขา สีสวยๆเบิ่งพี่น้อง คล้ายๆว่ามันลงยาสิเนาะ ลงยาลงยา ต่อมาก็เป็นผู้หญิงกับผู้ชายบ่นี่หรือเป็นผู้ชายกับผู้ชายสองคนกำลังตีกลองมันคือจั่งใดตีกลองมั้งพี่น้องนี่ตีกลองพี่น้องว่าจะเป็นแมงอีหยังแมงมีพี่น้อง อันนี้เขาขายอยู่จักบาท 12 ปอนด์มันก็แพงแท้มันเป็นอีหยังก็แพงแท้12 ปอนด์ต่อมาก็เป็นของตกแต่งบ้านตัวนี้พี่น้อง ของตกแต่งบ้าน ต่อมาก็เป็นหินสร้อยหินอเมทิสต์ตัวนี้เป็นอเมทิสต์แท้ๆอยู่ดอกมันก็สีเดียวกันเนาะเขาคือเอิ้นบ่คือกันเนาะเป็นอเมทิสต์ตัวนี้พี่น้องอเมทิสต์ต่อมาก็เป็นอำพันธ์อำพันยางไม้พี่น้องเส้นผมก็มีเห็นบ่สยอง ต่อมาก็เป็นอเมทิสต์คือกันเนาะอเมทิสต์คือกันสร้อยสร้อยส่วนคือยาวแท้ล่ะปะติโทมันหวยตายเลยเด้แนวนี้ <laughs> หนหวยหนหวย ต่อมาก็เป็นต่างหูต่างหูอันนี้ก็ซื้อมาพร้อมกันก็ซื้อเบิดของเบิด80 ปอนด์เมื่อวานต่อไปก็เป็นหมูอูดอูดสามโตวพ่อแม่ลูกเนาะสามตัวพ่อแม่ลูก ต่อมาก็เป็นกล่องกระดูกอูฐกล่องกระดูกอูฐพี่น้องกล่องกระดูก ก็สิหลายนะอูฐเวลามันตายกระดูกเขาจะเอามาเฮ็ดกล่องเนี่ยเนาะคนเฮาก็สรรหาเฮ็ดอีหลีอีหลีบัดนี้ก็ข้างในมันก็จะเป็นพวกมีดพกพี่น้อง มีดพก เป็นไอ้เก่าๆโบราณโบราณประมาณนี้นะพี่น้องเก่าๆโบราณโบราณ <laughs> บ่พี่น้องนะมีดพกเนาะใส่มีดพกไว้ต่อมาก็เป็นกำไลแขน หินสีดำๆหินสีน้ำนิลเนี่ยนิลจาฮาโตริต่อมาก็เป็นกำไลแขนเงินเห็นตอนแรกนึกว่าทองดีใจเบิดพี่น้องเลย <laughs> เงิน ต่อมาก็เป็นกำไลแขนอ๋อพี่น้องต่อมาก็เป็นต้มแหวนแหวนนิลต่อมาก็เป็นต่างหูอเมทิสต์อเมทิสต์อมตอยสลัอีกอันนึงงามๆโอ้นี่ อันนี้ก็เป็นอเมทิสต์พี่น้องตัวนี้งามๆสีม่วงเนาะ เออ ต้องบังหน้าไว้บ่พี่น้องงามบ่ ต่อมาก็เป็นต่างหูเงิน ไอ้หินพี่น้อง หินอีหยังบุ หิน ก็สิมีพวกเป็นสร้อยแหวน เป็นเงินเป็นหยังซี้นะพี่น้อง ก็เป็นฮอสซี่ โบรช อันนี้ก็เป็นอิหยังเขาเอิ้นว่า เข็มกลัดนะพี่น้อง สีงามๆ เนาะ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ โอ้ ตัวนี้ให้เบิ่งแล้วบ่ ให้เบิ่งแล้วหรือยังพี่น้อง ให้เบิ่งแล้วเด้อเนาะ กล้องนี่เนาะ กล้องนี่ให้เบิ่งแล้วบ่จัก <laughs> กล้องนี่ให้เบิ่งแล้วบ่จักเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดสองช่องมันหลง เอาล่ะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มารีวิวของให้เบิ่งนะ ม่วนที่ไปซื้ออยู่งานแอนติกนะ แต่งานแอนติกนี่บอกเลยว่าราคาแพงแฮงนะพี่น้อง ราคาแพงแฮง ข้อยก็สิไปหาเลือกแต่พวกเป็นไอ้เครื่องประดับที่มันไอ้เขาเอามากองรวมๆ กันน่ะนะพี่น้อง บ่ได้ไปขาย บ่ได้ไปถามอยู่หม่องที่มันเป็นตู้ที่เขาใส่ไว้น่ะ เป็นตู้ที่เขาใส่ไว้น่ะ กะแพงเนาะ คันเป็นสมมุติว่าเป็นเงินเป็นหยังซี้ บางคนเขาก็ขายเป็นกรัมเนาะ 1 ปอนด์ต่อกรัมจั่งซี้นะพี่น้อง อาจจะเป็นแหวน อาจจะหลายกรัมอยู่ซี้เนาะพี่น้องค่ะ สมมุติว่า 5 กรัมก็ 5 ปอนด์จั่งซี้นะพี่น้อง กะบ่ได้ซื้อนะพี่น้องเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลก มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิไป car boot sale ได้มื้อนี้ ไป มาค่ะมา พ่อไปส่งแมทธิวก่อน ทรงผมใหม่หล่อจังเลยลูก
What?
หวีผมหรือเปล่า
No.
วันนี้มันจะมาเร็วหรือจะมาช้าล่ะวันเนี้ย
I don't know.
ไปคนเดียวได้ไหม
Mm?
แล้วก็จะไปปิดประตู
No.
<laughs> No อะไรเหรอ มึงพี่น้อง
Fine, you don't.
ฮะ
Yeah.
เออ ไปลูกไป เดี๋ยวแม่จะไปปิดประตู
Yeah.
บายบาย
Bye.
ตอนนี้ก็ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้ว แล้วพี่น้องก็ล้อหมุน <coughs> ล้อหมุนต่อไปก็สิไปแอนติก พี่น้อง งานแอนติก
สวัสดีครับ How are you everyone in YouTube land? Today we're going antique hunting. A very, very cold day.
มื้อนี้บ่อันไอ้3องศาพี่น้องแต่ว่าความรู้สึกอะเหมือนติดลบ3องศานะความรู้สึกแล้วมันกับไอ้ <coughs> พยากรณ์อากาศมันสิบ่ตรงกันปานใดนี่นะหนาวแฮงพี่น้องมื้อนี้เช้าตื่นขึ้นมากะอีหยังล่ะอันน้ำแข็งอะนะพี่น้องน้ำแข็งเกาะเต็มเลยน้ำรถน้ำหยัง น้ำสาบ เบิ่ง ถนนกับไอ้พระอาทิตย์นี่มันสิขึ้นตรงกันพี่น้องต้องขับรถระวังระวังยางแรงนะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดงานแอนติกแล้วพี่น้อง คนก็หลายอยู่ ซื้อแล้วล่ะพี่น้อง หนาวหนาว กำลังสิเมื่อ
Have you had a good day?
No, yes.